และนี่คือเซอร์ไพรส์ของรายการ นั่นคือการดับไฟ ไม่ให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น น้ำจะไม่ไหล หรือไฟจะดับ พวกคุณทุกคนจะต้องทำอาหารไปเสิร์ฟลูกค้าให้ได้ทำต่อครับ
ไปเอาที่ดริปกาแฟมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาแล้วก็กรองน้ำออก
เอาละครับทีม3อาหารเสือกลับไปใช้วิธีดั้งเดิมแล้วนะครับ แต่นั่นจะทัน
เวลาเหลืออีกไม่มากแล้วนะครับทุกคนเร่งมือเร็วเข้าครับ
ได้ยังมา เอามากรองเลยเอามา
นี่พวกคุณเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับ กุ้งยังเย็นอยู่เลยนะครับ
ครับเชฟ
เหมือนรายการเขาอยากรู้ว่าทีมไหนจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีที่สุดอะเมื่อไม่มีไฟตอนทำอาหาร
โหดจังวะ
มึงไปเอาที่คีบเดี๋ยวกูจะทอดแล้ว
ได้ โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นมึงจะไปไหนเนี่ยเขาถ่ายรายการกันอยู่
เชี่ย
เอาแล้วครับ ตอนนี้กุ้งที่เป็นวัตถุดิบหลักของทีมสามอาหารเสือตกพื้นหมดเลยครับ เหลือเวลาอีกไม่มาก จะไปหากุ้งเพิ่มจากไหน แบบนี้ก็แย่แล้วสิครับเชฟ
กูขอโทษ
แพ้ก็คือแพ้ครับ
มึงไปแกะกุ้งใหม่เดี๋ยวกูเคลียร์เอง
ไม่มีกุ้งแล้วอะ
กูมาแล้ว กูมาแล้ว กูมาแล้ว
เฮ้ย ไอ้นา
ราวกับปาฏิหาริย์นะครับสามสีสมาชิกของทีมสามอาหารเสือ เหมือนอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยในเวลาสุดท้าย
ทำไมคุณเพิ่งมา ปล่อยเพื่อนคุณลำบากกันอยู่สองคน
ที่ผมไปเอาของมาครับไปตามมาช้าหน่อย แต่ยังทันเวลาอยู่ใช่ไหมครับ
ต้องขึ้นอยู่กับกรรมการแล้วล่ะครับ ว่าจะให้สมาชิกคนที่3เข้าร่วมแข่งขันได้ด้วยหรือเปล่า
เชฟโพบอกว่าทีมเนี้ยปล่อยให้เพื่อนเสียเปรียบอยู่ตั้งนานแล้วนะครับ ทีมอื่นเนี่ยเขามีกันอยู่3คน ทีมเนี้ยเหลือผู้เข้าแข่งขันแค่2คน เวลาก็จะหมดแล้ว คุณจะปล่อยให้เวลาเนี่ยหมดก่อนหรือไงครับ เร็วเลยเร็วเลย
มาลุ้นกันต่อครับว่า ทีมนี้
มึงไปทำกุ้งเลย
ทำอาหารทันหรือไม่
เดี๋ยวกูทำเส้นหมี่เองเร็ว
นี่ที่เรียกว่าเร่งเหรอครับเนี่ย ผมว่าขอให้เร็วขึ้นกว่านี้อีกนะครับ เร็วกว่านี้อีก เร็วกว่านี้อีก จะหมดเวลาแล้ว แล้วทีมของสามสีล่ะครับเป็นยังไงบ้างไหวไหม
ไหวครับเชฟ
เหลือเวลาอีกแค่10 วินาทีสุดท้ายนะครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาครับ